มีหัวข้อ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไม่มีหัวข้อนะคะ สับไพ่มาแล้วก็ได้สองใบนี้ เดี๋ยวให้ไพ่เล่าเรื่องกันนะคะก็เดี๋ยวมาดูเลขศูนย์ Sei infinito มันหมายความว่าอย่างไร ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะไพ่บอกว่าเป็นบทสรุปเลยเนาะ คุณน่ะมีทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงาน มีงานแบบไม่สิ้นสุดเลย มีเงินหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่สิ้นสุดเลย ใครๆก็รักคุณนะคะ คุณจะรู้หรือเปล่าคะว่ามีคนรักคุณอยู่นะ อ่า มีคนแอบมองคุณอยู่นะ คุณเป็นผู้ที่ถูกรักนะคะ คุณจะมีงานหลั่งไหลมาเทมา และมีเงินเข้ามารัวๆ แบบไม่มีที่สิ้นสุดจากสิ่งที่คุณรักนะคะ ตอนนี้คุณรักและหลงไหลทำอะไรอยู่คะ หรือทำมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ให้ทำต่อไปเลยนะคะ เพราะว่าคุณจะได้รับแบบไม่มีที่สิ้นสุดตามไพ่บอกนะคะ ให้คุณมั่นใจในตนเอง มั่นใจในจักรวาล ให้คุณยอมรับว่าคุณควบคุมไม่ได้กับสถานการณ์ต่างๆบนโลกใบนี้นะคะ แล้วก็ให้คุณควบคุมความคิดคำพูดการกระทำของคุณนะคะ สิ่งนี้คือคุณควบคุมได้ ให้ควบคุมอยู่ในเชิงบวกนะคะ ไม่ว่าจะคิดพูดทำอารมณ์ให้อยู่ในเชิงบวกเข้าไว้นะคะอ่า ไม่รู้จะทำยังไงก็ยิ้มเยอะๆ หัวเราะเยอะๆนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ในเชิงบวกแล้ว แล้วจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาแบบไม่มีวันจบสิ้นเลย ทั้งการงานการเงินความรักนะคะ จิตวิญญาณของคุณนะ ต้องการเติบโตจากความสามารถพิเศษของคุณนะคะ จากสิ่งที่คุณรักนะคะ คุณรักอะไรก็ทำมันให้มันเกิดผลลัพธ์เลย ทำต่อไปจนกว่าจะเห็นผลลัพธ์ ไม่สำเร็จไม่เลิกลา โอเค แล้วคุณจะมีความสุขนะคะ ทุกอย่างจะเข้ามาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดตามระยะเวลาที่เบื้องบนกำหนดไว้แล้วนะคะ ต่อมาใบที่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีเป็นเลขนำโชค แล้วก็เลขเวลาของทูตสวรรค์ในตอนนี้นะคะ ทูตสวรรค์ต้องการบอกคุณผ่านไพ่ออราเคิลนี้ว่ากฎของชื่อ ชื่อของคุณ ชื่อร้านของคุณสำคัญมาก หากชื่อคุณมีความหมายไม่ดีให้เปลี่ยนชื่อบนออนไลน์เป็นชื่ออวตารนะคะ มันจะดึงดูดการงานการเงินความรักดีๆ สิ่งที่ใช่เข้ามานะคะ อ่า เพราะว่าบางทีไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้เนาะ ก็สามารถเปลี่ยนชื่ออวตารบน Facebook ได้นะคะ ชื่อสำคัญมาก เพราะว่าชื่อของคุณเป็นคำแห่งพลัง ซึ่งคุณสามารถดึงดูดและเข้าถึงเวทมนต์ภายในตัวคุณ ให้คุณรู้สึกดีกับชื่อของคุณนะคะ หมายความว่าชื่อของคุณน่ะสามารถดึงดูดทุกสรรพสิ่งได้นะคะ มันออกมาตามชื่ออ่ะ เออ อย่างโค้ชเนี่ยชื่อพาซินี พาซิในภาษาอิตาลีเนาะ ฝรั่งเรียกก็หมายความว่าก้าวไปเนาะ ให้ก้าวไปก้าวไป คำว่าพาซินีก็หมายความว่าความสำเร็จ เราจะสำเร็จตามชื่อนะคะ อ่า ในไบเบิลก็ก็เขียนบอกไว้เหมือนกันนะ แต่จำไม่ได้ว่าว่าหัวข้อไหนบทไหนนะคะ ก็และคุณจะเปลี่ยนความฝันของคุณให้เป็นจริงได้ตามชื่อของคุณนะคะ ชื่อเสียงเรียงนามเนี่ย อ่า เช่นอุดมทรัพย์ อ่า สมบูรณ์ อันเนี้ยจะดึงดูดเลยนะ ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร ชื่อของคุณมีผลสะท้อนกลับมายังชีวิตของคุณ คือคุณจะมีชีวิตอยู่บนแสงสะท้อนด้วยชื่อของคุณนั่นเอง ชื่อคุณสามารถทำให้ความจริงแท้ของคุณเปล่งประกายในโลกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลกออฟไลน์และโลกออนไลน์ ชื่อของคุณจะเปล่งประกายได้ ใครเห็นชื่อของคุณแล้วก็ อุ๊ย ดึงดูดน่ะ อยากรู้จักคนนี้จังเลย อยากรู้ อยากรู้จักโค้ชพัสซี่พาชินีจังเลย อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ก็ชื่อของคุณดึงดูดการงานการเงินความรักกัลยาณมิตรที่ดีได้ ให้คุณรู้สึกดีกับชื่อของคุณไว้นะคะ ก็เท่ากับว่าคุณจะมีความสุขสำเร็จในทุกด้านตามชื่อของคุณนั่นเอง ก็เลขนำโชคก็เลขศูนย์แล้วก็เลขที่สิบเจ็ดนะคะ อ่า เป็นดวงของใครบ้าง อ่า บางคนก็อยากรู้เป็นตัวอักษรนะคะ อ่า เผื่อใครต้องการดูดวงนี้เข้ามาในนี้เลย อ่า เดี๋ยวโค้ชจะจับเลยว่าดวงนี้เป็นดวงของใครบ้าง เป็นสุ่มนะคะ สุ่ม มีตัวอักษร A นะ ใครมีชื่อที่มีตัวอักษร A ก็เป็นดวงของคนนั้น เอาสักหกคนแล้วกันเนาะ M อ่า M ใครมีชื่อ M ก็นั่นแหละเป็นดวงของคุณนะคะ แล้วก็ตัว Y ตัว Y Y หญิง เช่น หญิง อ่า ใครมีชื่อ Y อ่ะ อีกสาม ขออีกสาม N นะคะ ชื่อ N ใครมีชื่อที่มีตัวนอนหนูอ่ะ เออ X ออ่าง X ก็เป็นชื่อของคนนั้นนะคะ ครบยัง ห้า เหลืออีก เหลืออีกอันนึง ก็คือเป็นดวงของคนนั้น ทำให้ดูเลย เลือกมาหนึ่ง เป็นดวงของใคร C C cat ก็เป็นคอควายนะคะ คอควาย ใครมีอักษรตามนี้เลยนะคะ ก็คือคนคนนั้นเลยนะคะ ก็จบคำทำนายพยากรณ์จากโค้ชพัซซี่พาสินีในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าถึงวันศุกร์นะคะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาหาโค้ชได้นะคะ ใน ไลน์ ไอ ดี PASIVI นะคะ วันนี้มีคิวว่าง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ สามารถทักเข้ามาได้นะคะ หรือจองคิวดูวันไหนก็ได้ที่คุณสะดวกนะคะ ก็ทักเข้ามานะคะ หรือส่งข้อความเข้ามานะคะ หรือใครต้องการเรียนไพ่ Oracle สไตล์อิตาเลียนนะคะอ่าก็สามารถที่จะเข้ามาคุยใน ไลน์ ไอ ดี PASIVI ได้นะคะ ก็จะเป็นสไตล์อิตาเลียนนะอ่าแล้วก็ส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามนะคะ โปรดกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปถัดไปนะคะ แล้วกดฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ โค้ชจะได้ออกมาทำคลิปบ่อยๆ แล้วก็กดแชร์ออกไปนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆของคุณได้เห็นคลิปดีๆ ขอบคุณมากค่ะสำหรับทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามค่ะ